สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ กะมาฮอดอำเภอคำเขื่อนแก้วแล้วนะครับ พอดีน้องชาย โทรว่ามาเล่นนำแหน่ลงอยู่นี่ครับ ทีมงาน A Team Production ครับ ทีมงานอากินะครับ แล้วก็อาจารย์ลุงมายอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถคันนี้เป็นรถอาจารย์ลุงนะครับ คันนี้เป็นรถอากินะครับ ก็มีรถเครื่องปั่นไฟนำครับ เป็น มือไหลนะครับสวัสดีครับ เป็นมือไหลมือไหลแน่นอนครับมือนี้เนาะมือไหลบุญบั้งไฟ
มือจูดแล้ว
มือจูดครับ ถือว่ามือไหลล่ะมือนี้
ฝนมายำแป๊บนึง
ฝนมาพอดีครับ ลงเวทีครับ ไฟก็หลายบีมก็หลายครับคุณ ลงเป็นทัดกันนะครับ ตู้โลครับ SC ครับ ทางซ้ายครับ เสียงกลางเป็น DBK นะครับ ตู้ SC ครับ2 4 6 8 10 12ครับ12ใบครับ DBK ครับ โอ้ ว่าง DBK ไว้กลางนะครับนี่ เบื้องที่รับเซ็นเตอร์ 2 4 6 8 10 10ใบ20ดอก โอ้20 42ดอกทั้งเบิดครับ จอ LED ครับ โอ้ เบส42ดอก สวยงามเลยครับ อลังการหลาย เบส42ดอก โอ้ ทีมงานมากันคุณนาฟ้าข้างสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ่นหนาฟ้าข้างนี่ดี คือลงหลายนะครับ
อันว่าเจ้าไม่เก็บซอยเลยลงหลาย
แม่นว่า
เออเจ้าอยู่จังหวัดเก็บเด้อ
เก็บซอยอีโอ้อาจารย์ โอ้อาจารย์เพื่อนได้นี่
ธรรมนูญซาวด์เสียง
คือบ่เปิดเพลงแล้วครับมันเงียบเหงาตัวเหรอ ฮะสวัสดีครับอาจารย์ลุงครับสวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สายซาว Channel บ่ครับ
สวัสดีครับ อะไรครับ
สายซาว Channel บ่ครับ
ฮะ
สายซาว Channel
เว้าผิดเว้าไม่เอาให้โอกาสเว้าอีกเทื่อนึง
บ้าเอ้ยบ่แม่น
โอแม่นบ่
เอ้าสวัสดีครับโจสักกลินครับ
บ่เพิ่
ปิติสุข Channel
ป้าสวัสดีครับ
นบอกว่าสายยันซาว Channel เพิ่นว่า
บ่
เป็นจังได๋ครับมื้อนี้เครื่องปั่นไฟอันใหม่นะครับ
เอาไอ้ศูนย์มาแล้ว
ไม่ก็ควรขึ้นเลยแล้วครับ
เขาว่าผู้ใดก็ครับบอกมา
ฮะ
เขาว่าผู้ใดก็ครับบอกมา
ไผ
อยู่ใน YouTube แล้วเห็นคอมเมนต์ว่าผู้ใดครับบอกมา
เออ ถูกสวน ลบออกแล้วตัว โอ้เบียดคือหลายดอก
ไปบอกเขาก็ว่าบอกคือบอกมาเลยคือว่าไปเฮ็ดเองเขาว่า
ใส่เสือเอที่ไม่ ไม่ปล่อยเลย
เอาบอดไฟคือใหญ่แท้มื้อนี้
มีตัวครับ
คือบ่โน้ตบุ๊ก โอ้มีฮอดไฟอยู่พี่พร้อมคือสิเฮ็ดคักแท้
ดิสโก้เทคครับ
ฮะ
ดิสโก้เทค
มันเหลือครับอยู่ในอัน
เหลือครับ
อยู่ในอันแรกก็ยังบักหลายครับ
ตอนเปิดเพลง มันเปิดเต็มที่แล้วบ่
บ่ครับเปิดขีดเดียวครับ
ขีดเขียวบ่
ขีดแดง
ขีดแดง พอดีผมลอยฟังอยู่โดนเติบแล้วนะ
เปิดขีดแดงครับ
อ๋อโอ้
ขีดเดียว
เฮาเอาตู้เบียดมาวางจั่งซี้บาดเสียงกลางเฮาคือบ่วางนำ
ที่แรกก็ว่าสิว่างครับ มันขี้คร้านเมียนครับตอน
บ่ครับ โอ้
การไล่สาย
จะทำนี่ก็ขี้คร้านนะครับตอนนี้ ถ้าก็อยากว่างอยู่ครับ ถ้าตอนสิเก็บก็บ่เป็นหยังหรอกครับเก็บไป
42ดอก ให้มันสู้48ดอกเขาเด้อ
บ่ดังหรอก
ฮะ มันต่างกันแค่6ดอกเลย
บ่สู้เขาหรอก
เอาเปิดครับบ่มีฝนแล้วล่ะ เปิดเลยครับ ท้องฟ้า ปลอดโปร่งแล้วไม่มีฝนแล้ว เปิดครับ คือหม้องใดผมไปคือฝนบ่มีดอกรับประกันชัวร์
ตอนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่
ไปเปิดเครื่องปั่นครับ ผมไปหม้องใดคือบ่ตกหม้องนั้นโลดฝนนั่นไป ครับ คันผมหนีนี่ตกแท้ ครับเดี๋ยวผมอยู่เดี๋ยวหานอนนำหมู่นี้ก็ได้ครับ
คือเบาเหยื่อไม่น้ำแน่ครับ
อันนี้ครับ
เบาเหยื่อไม่เห็นน้ำแน่ครับ
โอ้ยผมเซาเฮ็ดแล้วเด้
ง่ายสร้างว่า
นี่เบิ่งโลโก้เขาดิ
เอ
โอ้
อ
ไปติดเครื่องครับติดจักร
ศิลปินอันนักดนตรี
จอ LED โอ้จอ LED เฮาบ่เมื่อเลยตัวนี้สวัสดีครับอาจารย์บ่เมื่อเลยแม่นบ่ครับตั้งแต่มื้อนั้น คือลบมาใหม่บ่ครับ
ครับมาลงใหม่เนี่ยมาลงใหม่
ลงใหม่เนาะครับโอ้
มาลงใหม่
ไปแม่ไปเปิดเย็นนะ ไปเติมให้ดอกน้ำมันน่ะ เออ เออฝากเปิดแล้วก็นั่งกินเลยนะ
อันนี้มันผู้ใดอยู่
ผู้ใดสิซาวมื้อนี้
ก๊อฟครับ
ก๊อบบ่
อาจารย์โจไปเลย
ต้องต่อแถวต่อคิวเศร้านะ
ผู้ละเพลงติ หลายหลาย
ให้ผู้ละศิลปินครับมื้อแรก
แม่นบ่
เอาเลยครับ
มันหลายหลาย
แม่นศิลปินหลายมือเศร้าครับมาตามศิลปินเลยให้ผู้ละศิลปินเลย
ก็มีอยู่ ว่อยกับเตรียมมาเลยครับ
ว่อยก็เตรียมมาหลายอยู่
เตรียมมาหลายครับ
คลิปไว้เปลี่ยนอยู่โรงเรียนเบียนก็มีอยู่ในนี่บ่ทันได้ลง ถุงหนึ่ง
โอ้ยอันสงกรานต์หลายกว่านั้นครับสงกรานต์เปลี่ยนหมดเลย
ถุงบักใหญ่หนึ่งนี่บ่ทันได้ลงเดี๋ยวลงเลยมื้อแลง
เออ
สงกรานต์เป็นแผง
สงกรานต์เปลี่ยน12ใบเลยครับ ขางละ12ใบสอดแกงกัด
เอาสักครู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จระบบแล้ว เปิดเครื่องปั่นแล้ว เปิดให้พี่น้องได้ชมอีกครับ